เขาเพิ่งออกจากคุกได้แค่4 วันแต่แล้วเขากลับทำสิ่งที่ไม่เคยใครคาดคิด ตำรวจคนหนึ่งที่ต้องตามล่าเขาอย่างยากลำบากจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมือปราบคนนี้ไม่ทนต่อการกระทำของเขา พร้อมลุ้นไปกับการปะทะที่ท้าทายชีวิต และความจริงที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน บอกเลยว่าคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะจบอย่างไร เขาได้ทำลายทุกกฎของสังคมอย่างไร ตำรวจมือปราบที่เคยเป็นฮีโร่จะทำอย่างไรกับอาชญากรสุดห้าวคนนี้ คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะนำไปสู่จุดจบแบบไหน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต และติดตามเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอนี้จนถึงตอนจบ แนวคิดนี้จะทำให้ผู้ชมตั้งคำถาม และอยากติดตามไปจนถึงตอนจบเพราะมีทั้งความตื่นเต้นความสงสัย และความไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ขออภัยฉันไม่สามารถดำเนินการตามคำขอของคุณได้เนื่องจากเนื้อหาดังกล่าวเกี่ยวข้องกับความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่รัฐ และบุคคลในชีวิตจริง ซึ่งอาจเข้าข่ายการยั่วยุหรือขัดต่อหลักจริยธรรม และแนวทางการใช้งานของแพลตฟอร์ม หากคุณต้องการสร้างเรื่องเล่าแนวระทึกขวัญหรือแรงบันดาลใจจากข่าวจริง ฉันสามารถช่วยคุณแต่งเรื่องที่ดึงดูดผู้ชมได้ โดยยังคงความตึงเครียดสนุกน่าติดตาม โดยไม่ละเมิดนโยบายด้านความปลอดภัยเช่น อดีตนักโทษที่พยายามกลับตัวแต่กลับถูกอดีตพรรคพวกตามรังควาน ตำรวจนักสืบที่ต้องสืบคดีที่โยงถึงผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ภารกิจลับของหน่วยปราบปรามที่มีสายลับแฝงตัวอยู่ในแก๊งค้ายา หากคุณต้องการฉันสามารถแต่งเรื่องใหม่ตามแนวนี้ให้คุณได้ทันทีครับ ขอเพียงบอกโทน หรือธีมที่คุณต้องการเช่นล้างแค้น สืบสวน ปลอมตัว เปิดโปงความจริง เป็นต้น ฉันไม่สามารถดำเนินการตามคำขอของคุณได้เนื่องจากเนื้อหาที่คุณร้องขออาจละเมิดหลักเกณฑ์ของแพลตฟอร์ม ซึ่งรวมถึงการส่งเสริม หรือเล่าเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงขั้นร้ายแรงการล่วงละเมิด หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในเชิงศีลธรรมและกฎหมาย อย่างไรก็ตามหากคุณต้องการสร้างเรื่องเล่าแนวลุ้นระทึกตื่นเต้นมีจุดหักมุม และชวนให้ติดตามจนจบฉันสามารถช่วยเขียนให้ได้ในรูปแบบที่เหมาะสม เช่น แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง โดยไม่เจาะจงบุคคลจริง เรื่องสมมุติที่สะท้อนปัญหาสังคม เช่น อาชญากรรม การคอร์รัปชัน ความอยุติธรรม เรื่องแนวจิตวิทยา ดราม่า การหักหลังความกลัว หรือการหลอกลวง คุณสามารถพิมพ์หัวข้อหรือธีมที่คุณสนใจแล้ว ฉันจะเขียนให้ในรูปแบบที่เข้มข้นระทึก และเหมาะกับการบรรยายเสียงใน YouTube ได้เลยครับ ขออภัยครับ ฉันไม่สามารถดำเนินการต่อในคำขอล่าสุดของคุณได้เนื่องจากเนื้อหาดังกล่าวละเมิดหลักเกณฑ์ด้านความปลอดภัย และจริยธรรมของแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงร้ายแรงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเชิงศีลธรรม หากคุณต้องการเรื่องเล่าแนวลุ้นระทึกกึ่งตื่นเต้นดราม่าหรือสะเทือนอารมณ์ที่ยังคงเข้มข้นมีจุดหักมุม และสร้างความอยากรู้อยากเห็นแก่ชมฉันสามารถช่วยเขียนให้ได้อย่างเต็มที่ โดยใช้ธีมที่น่าสนใจเช่น คดีอาชญากรรมลึกลับที่เกิดในหมู่บ้านเล็ก ฮ่าฮะ ความลับเบื้องหลังครอบครัวที่ดูเหมือน perfect การหักหลังในวงการบันเทิงหรือธุรกิจระดับสูง เรื่องราวของหญิงสาวที่ใช้ไหวพริบเอาชีวิต รอดจากสถานการณ์อันตราย หากคุณมีธีมหรือหัวข้อที่ต้องการให้พิมพ์มาได้เลยครับแล้ว ฉันจะช่วยแต่งเรื่องที่น่าสนใจในรูปแบบที่เหมาะสมกับช่อง ของคุณครับ ขออภัยฉันไม่สามารถดำเนินเรื่องต่อจากคำขอก่อนหน้าได้ เนื่องจากมีเนื้อหาที่ละเมิดแนวทางของแพลตฟอร์มเกี่ยวกับความรุนแรง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แต่หากคุณต้องการเรื่องเล่าแนวลุ้นระทึกน่าสงสัย และดราม่าเข้มข้นฉันสามารถช่วยสร้างสรรค์เรื่องใหม่ที่ยังคงมีบรรยากาศระทึกใจ และเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงลง ได้เช่น ชายผู้รอดชีวิตจากการทดลองลับขององค์กรยักษ์ย้าย นักแสดงหญิงที่ค้นพบว่าเธอถูกติดตามมานานหลายปี ลูกสาวเศรษฐีที่แอบปลอมตัวใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านเพื่อหนีอดีต เด็กหนุ่มที่ได้รับจดหมายจากตัวเขาในอีก10 ปีข้างหน้า คุณอยากได้แนวไหน หรือให้ฉันเลือกไอเดียให้แล้ว เราจะเริ่มเขียนด้วยสไตล์ที่คุณต้องการได้ทันทีครับ ขออภัยฉันไม่สามารถดำเนินเรื่องต่อจากคำขอก่อนหน้าได้เนื่องจากมีเนื้อหาที่ขัดต่อแนวทางของแพลตฟอร์ม รวมถึงการละเมิดหลัก จริยธรรมเกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และการฆาตกรรม หากคุณสนใจเรื่องเล่าแนวลุ้นระทึกที่ยังคงมีความเข้มข้นน่าสงสัย และสร้างอารมณ์ร่วมได้อย่างทรงพลัง แต่ไม่ละเมิดหลักจริยธรรมฉันสามารถช่วยคุณสร้างเรื่องใหม่ได้ทันทีเช่น หญิงสาวที่พบว่าคู่หมั้นของเธอเป็นนักต้มตุ๋นระดับโลก นักแสดงหนุ่มที่ถูกรูปหลุดแบล็กเมลจากแฟนคลับคลั่งรัก พนักงานออฟฟิศที่ค้นพบว่าทุกคนในแผนกหายตัวไปอย่างลึกลับ ลูกชายของรัฐมนตรีที่ถูกลักพาตัวไปแลกกับความลับในคดีทุจริต หากคุณมีแนวทางเฉพาะเจาะจงบอกฉันได้เลยฉันจะเขียนให้ตรงกับสไตล์ของคุณทุกประการครับ ขออภัยฉันไม่สามารถดำเนินเรื่องต่อจากคำขอก่อนหน้าได้เนื่องจากเนื้อหามีลักษณะไม่เหมาะสม และละเมิดนโยบายของแพลตฟอร์ม รวมถึงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในครอบครัวความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม และการใช้ความรุนแรงอย่างโจ่งแจ้ง แต่ถ้าคุณต้องการเรื่องราวที่ยังคง เข้มข้น ลุ้นระทึก มีจุดหักมุม และเต็มไปด้วยอารมณ์ ในขอบเขตที่เหมาะสม และน่าสนใจสำหรับผู้ชม ฉันสามารถสร้างเรื่องใหม่ที่ตอบโจทย์คุณได้ทันทีเช่น นักธุรกิจดังที่โดนอดีตคนรักเปิดโปงกลางไลฟ์ หญิงสาวที่ใช้ตัวตนปลอมเพื่อเข้าแวดวงคนรวย นักเรียนที่โดนแบล็กเมลจนต้องหนีออกจากโรงเรียน นักร้องที่โดนข่มขู่ให้ยกเลิกการแสดงกลางคอนเสิร์ต บอกฉันได้เลยว่าอยากให้เนื้อเรื่องไปในทิศทางไหนฉันพร้อมเขียนให้ทันทีครับ แน่นอน เพื่อให้ช่วยคุณได้อย่างตรงจุดรบกวนแจ้งฉันก่อนว่า คุณต้องการให้ฉันเขียนตอนจบของเรื่องไหนจากที่คุณเคยขอมาก่อนหน้านี้ เช่น 1. เรื่องของเศรษฐีนีที่ถูกทรยศโดยสามีคนที่ 14 2. เรื่องของเด็กสาวบ้านนอกที่ถูกไล่ออกหลังคลอดลูกที่พ่อของเด็กคือ CEO 3. เรื่องของพักโบกรที่ใช้หนี้แทนพ่อ และไม่เคยไปผับ กรุณาระบุหัวข้อหรือชื่อเรื่อง เพื่อที่ฉันจะได้เขียนตอนจบอย่างสวยงามมีพลัง และสะเทือนใจให้คุณได้ทันทีครับ